ถ้าโดนไฟดูดนี่ต้องถีบจริงไหมคะ แล้วต้องถีบท่าไหน
ก่อนอื่นเลยนะครับ เล็งไว้ที่ยอดหน้าของเพื่อนเราเลยนะครับซัดเข้าไปให้เต็มเหนียวครับผมตามท่านี้เลยหยอกหยอกครับหยอกจริง ๆแล้วนะครับไม่แนะนำให้ถีบนะครับก็คือว่าพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะสวนกับเราได้ เรามีวิธีช่วยอย่างอื่นอีกมากมายนะครับในการที่จะช่วยคนโดนไฟดูดนะครับก่อนที่เราจะไปเป็นผู้ประสบภัยเพิ่มเติมนะครับต้องรู้เหตุการณ์นี้ก่อนกล้ามเนื้อของเรานะครับมันจะมีมัดกล้ามเนื้ออยู่ แล้วคนปกตินะครับถ้าโดนดูดเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะหดตัว ยกตัวอย่างเช่น เราลองบีบแขนตัวเองงี้นะทุกคนบีบงี้มือเรามันจะแบบอัตโนมัติคนโดนดูดแล้วจับอยู่ท่าเนี้ยมันต้องใช้แรงมหาศาลมากๆ ในการดึงเขาออกมา บางทีเราอาจจะโดนดูดไปด้วย ก่อนอื่นนะครับตั้งสติก่อนไปปิดไฟได้ไหมถ้าปิดแหล่งจ่ายได้ก็ไม่ต้องถีบเขาก็จะหลุดออกมาได้นะครับถ้าไม่ชัวร์ห้ามช่วยเด็ดขาดเพราะว่าถ้าคุณไม่ชัวร์เนี่ยคุณอาจจะไปเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนดูดก็ได้ แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งรปภได้ไหมรปภเฮ้ยตัดไฟได้เปล่าจุดเนี้ยคนโดนดูดอยู่
ฮัลโหลงูเหลือมแดกแม่งเลยผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราเยอะกันนี่แหละ
หาคนที่เขามีความรู้ความสามารถในการช่วย แต่ถ้าดูรอบข้างแล้วมีแค่กูกับมึงนี่แหละ เอาผ้าไปคล้องดึงออกมาดีกว่า มันจะได้นุ่มนวล แต่ระวังไม่ให้แขนเราไปโดนตัวเขา เพราะว่าเขาโดนดูดอยู่นั่นเอง อย่าลืมนะครับพี่ๆยอดหน้า